มีช็อกโกแลตเยอะเลย อุ้ยลูกแม่ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เป็นสไลเดอร์เลยอยากสไลเดอร์ใช่ไหม เอออุ้ยมีน้ำตกน้ำพุตรงนู้นด้วยนะ นู่นไงน้ำพุอยู่นู่น ไปเลย เออ ว้าว อ่าไหนลองดูไหนลองดูเดี๋ยวอุ้มดู
เอาพ่ออุ้มพ่อพ่ออุ้มมา
ให้ให้อุ้มให้ลูกดูว่ามันไม่มีทางเข้าตรงนั้น ลูกอยากไปทางเข้าตรงนั้น
โอ้โหสวยปะ
สวยสีสันสดใส
นี่ไกลจัง
นี่มีน้ำด้วยนะ
เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามสะพานไปฟาร์มเอาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ไปสิ ไปยืนแบบนู้นนะเดี๋ยวดูเขายืนก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงมาดูก่อน หนึ่ง สองไม่รู้สาม พอสามปุ๊บไม่มีแป๊บเดียวหนึ่งสอง
พี่ปินก็เธอบอกมาหน่อยไปเบียดทำไมอ่ะ
หนึ่งสองสาม มันย้อนเนาะหนึ่งสองสาม